ขอบพระคุณมากมากครับขอบพระคุณมากมากครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือ Tonight Show นี่คือช่วง talk โชว์ของเรานะฮะวันนี้ในห้องส่งคึกคักจริง ๆ เลยนะครับพอเขารู้ข่าวว่า talk โชว์ของผมวันนี้ จะทำพระเอกซึ่งเขาชื่นชอบชื่นชมกันเขากันมากันเต็มเลย ไม่ได้มากันธรรมดามาเอาป้ายไฟมาด้วยนะฮะ เอาป้ายไฟมาไม่พอเหมารถมาด้วยครับ มีบางคนมาจากต่างจังหวัดเลยเท่าที่ทราบมีแฟนคลับเข้ามาจากระยองเลยนะฮะ มาแล้วก็เหมารถกันมาเหมาไม่เหมาเปล่านะฮะจะต้องมีภาพของคุณอ๋อมซึ่งขนาดเท่าตัวจริง ใหญ่เท่าตัวจริงเลยนะและเป็นป้ายไฟที่เห็นอยู่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะหักก็ไม่ได้พับก็ไม่ได้เอานอนมากินหนึ่งที่เลยฮะ กินหนึ่งที่เลยฮะ นี่คือความรักที่เขามีต่อสุภาพบุรุษคนนี้และผู้ชายคนนี้ จริงๆแล้วเราดูละครของเขาเราเห็นเขาเล่นละครเราต้องนึกกับตัวเราเองเสมอๆแล้วว่าถ้าเกิดเราเล่นละครสักเรื่องหนึ่งเราจะมีแฟนคลับขนาดนี้ไหมแต่ละคนมีแฟนคลับไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่พระเอกคนนี้มีแฟนคลับเยอะจริงๆแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนเยอะจริงๆละครที่ออกอากาศอยู่คือรักออกอากาศก็เล่นได้น่ารักจริงๆ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
แต่วันนี้เราจะได้เห็นตัวจริงของเขาว่าตัวจริงของเขาเป็นยังไงเอาคิวมาได้แล้วครับหาคิวมาได้แล้วมาที่นี่ตัวจริงเสียงจริงของอ๋อม อรรคพันธ์ นะมาตร์ครับ สวัสดีครับอ๋อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็นไหมฮะแฟนคลับคุณเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
โอ้โห ตอนแรกผมไม่รู้นะฮะ
ครับ
ตอนแรกผมไม่รู้จริงๆท่านผู้ชมผมนึกว่าอ๋อมเนี่ยเขาคงเป็นพระเอกลิเกนะฮะเพราะแม่ยกเยอะขนาดนี้เลยนะฮะ
ครับ ครับผม
มากันเต็มเลยอ๋อม
ครับ
เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ
ในชีวิตเราก็ต้องใช้ชีวิตมาแบบโตมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเรามานั่งอยู่ตรงนี้ในรายการนี้อย่างนี้เราเคยคิดไหมครับว่าชีวิตวันหนึ่งเราจะมีคนขนาดนี้ถามจริงๆ
ครับ ครับ คือต้องบอกว่า ไม่คิดมาก่อนครับไม่คิดว่า เด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะมี คนที่ชอบคนที่ชื่นชมในผลงานที่ชื่นชมในตัวเรามากขนาดนี้ครับ
น่าภูมิใจนะ
น่าปลื้มใจน่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ขอบคุณมากครับที่รู้สึกอย่างนั้นจริงเพราะจริงๆเวลาที่เขารักคุณน่ะเขารักโดยไม่ได้ได้อะไรเลยนะเขารักแบบให้ทั้งใจจริงๆนะ
ครับผม
เวลาที่คนมีแฟนคลับบางคนนะครับผมเห็นบางคนนะเขามีความรู้สึกเขาอาจจะแบบโอ้โหเขาเหนื่อยเขา เขาหนักอะงานเขาอะแล้วก็บางทีมันก็อยากจะเป็นส่วนตัวนะอยากจะอะไรบ้างแต่ช่วยจำไว้นิดนึงนะฮะอย่ารู้สึกอย่างนั้นนะเพราะพวกเขาเหนื่อยกว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
บ้านเขามีนะฮะ เขาจะต้องมาจากบ้านนะฮะมาไกลมากกลางค่ำกลางคืนไม่ได้นอนนะทำป้ายไฟอย่างเดียวฮะ เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ด้วยนะฮะว่าเวลาจริงๆแล้วเวลาเขารักคุณเนี่ยเขารักเขาให้ทุกอย่างจริงๆนะเขาถึงมาที่นี่วันนี้เราจะได้รู้จักอ๋อมกันเต็มๆบอกท่านผู้ชมนิดนึงก่อนนะตัวจริงจริงๆคือสูงสง่าจริงครับตัวใหญ่จริงๆเมื่อกี้ก่อนที่ออกรายการมาที่อยู่ในห้องนะฮะตอนแต่งตัวอยู่ก็ไปจับแขนดูแล้วนะครับแขนใหญ่เท่ากับขาผมข้างหนึ่งนะฮะแขนตรงนี้ใหญ่เท่ากับขาผมแล้วถามว่าแข็งไหมนะ
ครับ โอ้โห
น่าจะแข็งกว่าโต๊ะนี่อีกนะฮะแข็งปึกเลยนะฮะเล่นเวทด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โห เล่นครับเล่นครับ
เล่นเป็นประจำไหม
เป็นประจำครับ
เหรอฮะ
คือต้องบอกว่าผมเป็นคนชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬา
อืม อืม
ถามว่าทำไมถึงอยากเล่นเวทเนี่ยคือตอนเมื่อก่อนเนี่ยไปเดินตามห้างต่อยไปเดินตามห้างแล้วแบบว่าเห็น
อืม
หุ่นที่ใส่เสื้อผ้าครับเป็นหุ่นที่อยู่ในห้าง
เออเออเออ เออ
ใส่เสื้อผ้าเอ้ยใส่เสื้อผ้าสวยเนี่ยเป็นหุ่นเราก็เลยคิดว่าอยากให้หุ่นเราเนี่ยเหมือนหุ่นที่เสื้อผ้าใส่อยู่บ้างจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยอย่างนั้นบ้างอะไรอย่างนั้นเองคือ
อ๋อ อ๋อเราก็เลยเวท
เลยเวทครับ
เราก็เวทนั่นเป็นชีวิตส่วนหนึ่งของเรานะ
ครับ
จริงๆนี่สูงอย่างนี้ทั้งบ้านหรือเปล่าสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
180ครับ
โอ้โห สูงทั้งบ้านไหมอย่างนี้
ไม่ครับไม่เลยสูงที่สุดเลยผม
เหรอ เหรอครับไม่น่าเชื่อเลยอ่ะวันนี้ขออนุญาตถามประวัติชีวิตเลยนะ
ครับ ครับผม
ไล่กลับกันไปให้คนได้รู้จักคุณแฟนคลับของคุณจะรู้จักคุณด้วยนะครับ
ครับ
มาพูดถึงชีวิตวงการบันเทิงกันนิดนึงก่อนนะเคยคิดเคยใฝ่ฝันไหมว่าจะเข้าวงการนี้
ต้องบอกว่าไม่เคยเลย
จริงเหรอ
ไม่เคยเลยคือเมื่อก่อนเราตอนเด็กๆเนี่ยจะเป็นคนขี้อายมาก
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับแบบไปพูดหน้าชั้นเรียนหรือว่าต้องพูดต่อหน้าที่คนเยอะๆเนี่ยผมจะไม่เอาเลยครับ
มีจุดหมายไหมเด็กๆอยากเป็นอะไรอยากจะทำอะไรเป็นคนมีจุดหมายไหม
คือถ้าเกิดเด็กน้อยเด็กมากๆเลยนะก็คงจะอยากเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับได้จับผู้ร้าย
เออ อืมอืมอืม
ตามภาษาเด็กๆครับ
แต่พอโตขึ้น
ก็หายไป
หายไปไม่มีจุดหมายอะไร
ครับ ยังไม่ได้มองอะไรถึงไกลขนาดนั้นครับ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆมีสองคนครับ
คุณพ่อคุณแม่มีลูกกี่คนครับ คือคุณกับ
น้องสาวอีกคนหนึ่ง
น้องสาวห่างกันกี่ปีครับ
ปีเดียวครับ
ปีเดียว
ครับ
นะครับคุณกับน้องสาวถูกเลี้ยงมาแบบไหน
ถูกเลี้ยงมาจริงๆก็ ค่อนข้างจะต่างด้วยความที่ว่าเราเป็นคนละวัยกันเอ้ยคนละเพศกันนะครับน้องสาวเป็นผู้หญิง
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เราเป็นผู้ชายอาจจะแบบว่า
ครับ
ปล่อยมากกว่าลูกสาว
อ๋อครับคุณพ่อทำอะไรครับ
ครับ คุณพ่อเป็นข้าราชการครับ
คุณแม่
คุณแม่รับจ้างครับเป็นรับจ้าง
เป็นครอบครัวที่มีฐานะไหม
เรียกได้ว่า ปานกลางค่อนข้างต่ำดีกว่าครับ
ปานกลางค่อนข้างต่ำมันคำนี้มาติดมาปุ๊บมันก็จะต้องมีอะไรที่ทำให้เรานึกถึงอดีตได้ว่าพ่อเรามีตังค์ไหมแม่เรามีตังค์ไหมมันมีภาพอย่างนั้นไหมครับ
คือเท่าที่ผมจำได้เนี่ยผมจำได้ว่าเคยขอเงินแม่และช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงตอนประมาณสิ้นเดือนพอดีและคือแบบว่า แม่ให้ดูกระเป๋าสตางค์เลยนะครับแบบว่าเนี่ยเดือนนี้เหลือแค่นี้คือประมาณว่าใช้เงินเดือนชนเดือนเลยครับแล้วก็ลองเดือนเดือนหน้าออกมาใหม่แล้วค่อยใช้ใหม่
อืมอืม อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มองเห็นเลยว่าเราไม่ใช่คนที่ว่าอยากจะได้อะไรก็ได้มันตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับไม่ใช่ง่ายๆเลยครับ
ไม่ใช่ง่ายๆแล้วก็จะต้องเข้าใจว่าเรามีแค่นี้ก็แค่นี้แต่อยู่กับมันได้ไหม
ครับ ครับ อยู่ได้ครับอยู่ได้
อยู่ได้ นะครับเราอยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่ที่กรุงเทพมาตลอดนะครับชีวิตวัยเด็กเป็นไงครับรับผิดชอบตัวเองไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตอนเด็กๆก็เป็นผู้ชายซนนะครับชอบเล่นชอบติดเพื่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีความรับผิดชอบมากเท่าไหร่
เลยฮะ งานบ้านทำไหม
ทำบ้างครับ
ทำบ้างโอ้นี่พูดเหมือนแค่แบบทำบ้างนี่เรื่องยิ่งใหญ่แล้วนะ
ทำบ้าง
<laughs> ดูเหมือนยิ่งใหญ่มากแล้วใครเป็นคนทำส่วนใหญ่ในบ้าน
คือจริงๆแล้วรับผิดชอบงานบ้านนี่คืองานที่เฉพาะเป็นห้องส่วนตัวของเรานะครับคือในห้องเราเงี้ยเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเก็บกวาดห้องเราคือทำเฉพาะห้องเราห้องบ้านห้องรับแขกส่วนกลางไม่เอา
อ๋อ ว่า ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำเลย
แม่ทั้งนั้น
<laughs> ครับผม
แม่ทั้งเป็นคนสันโดษหรือเป็นคนเฮฮา
ค่อนจะไปทางสันโดษมากกว่า
สันโดษ
ครับ
ไม่ชอบไปไหนไหม
ชอบไปไหนไหมไม่ค่อยนะส่วนใหญ่ผมจะไปคือจะเป็นที่เดิมๆซ้ำๆนะครับจะไม่ค่อยไปที่มันหวือหวาหรือว่าแปลกใหม่เท่าไหร่ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นคนสันโดษไม่ได้มีความพิสดารอะไรไม่ได้อยากจะทำอะไรแปลกเป็นคนที่ย้ำตลอดเวลาว่าขี้อายขี้อายจริงๆไหมตอนเด็กๆเหรอ
ใช่ครับ จริงๆครับ อย่างที่บอกคือเวลามีอะไรที่ต้องพูดหน้าชั้นเรียนเนี่ยหรือว่าแม้แต่เวลานั่งเรียนในห้องเนี่ยจะนั่งท้ายสุดหลังห้องคือไม่กล้ามาอยู่หน้าห้องไม่กล้าที่จะแบบว่าอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาไปพูด
อืม อืม
present หน้าห้องก็จะ พูดคนหลังๆ
อืม
ไม่ยอมพูดคนแรก
อืม
ครับ
เรียนหนังสือเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าเรื่องเรียนเนี่ยเรียกได้ว่าคาบเส้นมาตลอด
อ๋อเป็นเด็กคาบเส้นนะ
ครับเด็กคาบเส้นครับ
อ๋อ ไม่ได้ทอยเส้นนะฮะคาบเส้นนะฮะ
คาบเส้นเลยครับ
คาบเส้นตลอดเลยนะฮะพ่อแม่เน้นไหมเรื่องเรียน
ก็ปลูกฝังมานะครับว่าให้ตั้งใจเรียนแต่ว่าคือด้วยความที่ว่าเราเป็นคนขี้เกียจใช่เมื่อก่อนขี้เกียจเลยครับ
อืม ขี้เกียจ ขี้เกียจเลย
ครับ
จบม.6 คิดเอนทรานซ์ไหมคิดจะต้องติดมหาลัยโน้นเข้าคณะนี้คิดไหม
คิดไหมคิดว่าต้องเอนทรานซ์แต่ว่าติดไหมเนี่ย
ตอบได้เลยว่า
ไม่ติด
ไม่ติด มั่นใจเลย
คือ
มั่นใจก่อนไปเอนทรานซ์อีกนะฮะนี่เขาเรียกตัวชัวร์เรียกตัวชัวร์
<laughs> ไม่คือมันต้องประกอบกันตอนนั้นมันจะมีคะแนนของมปลายด้วยไปผสมกันด้วยใช่ไหมครับคือของเราก็คะแนนไม่ได้ดีมากอยู่แล้ว
ใช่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  อืมอืม
แล้วยิ่งจะไปให้อ่านหนังสือทำข้อสอบเอนทรานซ์อีกโอ้โหมัน
เออ
คู่แข่งเขาไม่ได้หรอกครับไปเขาไปไกลแล้ว
เออ บ่อยเข้าไป
<laughs> ถอยเข้าไปครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตเขาเรียกว่าง่ายๆสบายๆมาตลอดชีวิตเลย
ใช่ครับ
ตลอดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อจบม.6
ครับ
ปุ๊บเอนทรานซ์ไม่ได้แน่เข้าเรียนต่อที่
ไม่ได้ มากรุงเทพ
ม.กรุงเทพ
ครับ
คณะอะไรที่เลือก
ตอนแรกสุดเนี่ยผมเข้าบริหารก่อน
เข้าบริหารในช่วงปีแรกที่เรียนม.กรุงเทพนี่ท่านผู้ชมเขาต้องเข้าใจม.กรุงเทพเนี่ยมี2แห่งนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าจริงๆถ้าปีแรกๆต้องไปเรียนที่
กล้วยน้ำไทย
กล้วยน้ำไทยเหรอปีแรก
ใช่แต่ว่าเมื่อตอนรุ่นผมเนี่ยคือจะมาเรียนที่รังสิตแล้วใช่ครับย้ายไปแล้ว
รังสิต เพราะฉะนั้นปีแรกๆเนี่ยต้องไปเรียนนู่นเลยนะฮะรังสิตบ้านคุณอยู่ไหน
ใช่ครับ อยู่ตรงพระรามเก้าครับ
พระรามเก้าเพราะฉะนั้นไปอยู่หอ
ไปอยู่หอ
ดีกว่าไปอยู่หอมันจะสบายกว่าแล้วก็จะตื่นทั้ง
ครับ
มาเรียนหนังสือหาจะทำอะไรได้ง่ายได้สะดวกกว่าในปีแรกก็ไปอยู่หอ
ครับ ครับ ครับ
เรียนหนังสือไหมครับ
เรียนแรกๆเรียนแรกๆไม่ด้วยความที่ว่า
เรียนแรกๆ <laughs> พูดดีมากเรียนแรกๆนะฮะ แล้วพบว่าการเรียนนั้นไม่น่าสนใจ
คือต้องบอกถึงตอนอยู่หอก่อนด้วยความที่คิดว่าเอ้ยใกล้มหาวิทยาลัยคือ
เออ
ข้ามไปก็ถึงแล้วนิดเดียวเองไม่ต้องนั่งรถต่อไม่ต้องต่อรถด้วย
ใช่ใช่ ใช่
ก็ เริ่มไปสาย เรียนไปสักพักหนึ่งเริ่มไปสาย
อยู่แค่นั้นเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับคือด้วยความเราไม่ตื่นไงคือในใจคิดว่าโอ๊ยแค่นี้เองเดี๋ยวข้ามถนนไปก็ถึงแป๊บเดียว ไม่ตื่น ครับไปสายเริ่มไปสาย
ไปสาย เริ่มไปสาย
ครับ
เล่นเกมไหมฮะ
เล่นเกมครับติดเพื่อนครับ
เหรอฮะ ติดเพื่อน
ครับ
ระหว่างการเล่นเกมติดเพื่อนกับการมาเรียนอะไรสำคัญกว่ากันฮะ
ตอนนั้นนะครับเล่นเกม
ฮะ อ๋อเล่นเกมนะฮะอย่างเดียวเลยนะฮะจึ๊ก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 อยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
เล่นเกมติดเพื่อนใช่ครับ
ครับผม1 ปีที่เรียนปีแรกถูกไหมฮะ
ครับ
ผลปรากฏว่า
โดน retire
โดน retire นี่ถือว่าเรื่องใหญ่นะคุณ
เรื่องใหญ่มากครับในชีวิต
คือจริงๆนะคุณในชีวิตความเป็นคนเนี่ยนะในชีวิตความเป็นเด็กด้วย
ครับ
เวลาที่เราเรียนหนังสือเกรดดีไม่ดีก็ยังพูดกับพ่อแม่ได้ถูกไหม
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเทอมหน้าจัดการให้
ครับ
แต่โดน retire เนี่ย จะพูดไงอ่ะพอคุณโดน retire ปั๊บคุณทราบผลคุณรู้สึกยังไง
คือตอนแรกเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบว่า มันหนักถึงขนาดนี้ครับพอทราบปุ๊บเนี่ยก็ไม่กล้าพูด กับคุณพ่อคุณแม่เราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีแล้วจะพูดยังไงให้เข้าใจอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่กล้าพูดจน สุดท้ายมันก็ต้องบอกอยู่ดีครับ
พอบอกท่านแม่เป็นไง
โหก็เสียใจมากครับจำได้
ร้องไหม
ร้องไห้นะครับ
ร้องโฮเลยดิ
ครับ
พ่อว่าไง
พ่อก็รู้สึกว่าจะเงียบๆไปเลยช่วงหนึ่งครับเพราะว่ามันเสียหายหลายอย่างครับเสียทั้งเวลาทั้งเงินทองทั้งอะไรหลายๆอย่างครับ
เหรอ เราไม่ใช่คนร่ำรวยขนาดที่จะใช้ชีวิตยังไงก็ได้
ใช่ครับ ครับ
และอีกอย่างถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นไม่มีการศึกษา
ครับ ก็ลำบาก
ไม่มีวุฒิจะลำบากต่อไปเพราะนั้นพ่อนี่เงียบไปเลยแม่ร้องไห้
ครับ ครับ ครับ
เราคิดอะไร
ผมเสียใจนะครับเสียใจว่าทำไมเราไม่ตั้งใจทำให้มันดีตั้งแต่แรกแล้วพอผม นั่งอยู่กับตัวเองนั่งคิดไปคิดมาก็ ไปบอกพ่อกับแม่ว่าโอเคงั้นเดี๋ยวอ๋อมขอลองใหม่นะขอเข้าปีหนึ่งใหม่เลยคือออกแล้วเริ่มใหม่เลยทีนี้
ขอโอกาสแก้ตัว
ขอโอกาสแก้ตัวเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ เริ่มต้นจากการที่ไม่อยู่หอแล้ว
อ๋อบอกท่านอย่างนี้เลย
ครับ บอกเลยไม่อยู่หอแล้ว
ว่าไม่อยู่หอแล้วเพราะถ้าอยู่หอเชื่อว่าชีวิตตัวเอง
ครับ ก็จะเละเทะอีก
จะเหมือนเดิม
ครับ
คือจะเล่นเกมดึก
ครับ
กว่าจะตื่นไม่ตื่นไม่เรียนเพื่อนบอกไปไหนไป
ไม่ยอมเรียนครับ
มันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
เลยบอกพ่อแม่ว่าขอแก้ตัวโดยการเข้าปีหนึ่งใหม่
ครับ ครับ
แล้วจะไม่อยู่หอ
ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่บ้านเลยครับ
อ๋อ
คือต้องบอกว่า เลือกที่จะอยู่บ้านเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ มีความรับผิดชอบอยู่ใกล้ผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คอยดูแลได้ด้วยความที่ว่าตอนอยู่หอเนี่ยอยู่คนเดียวอยู่กับเพื่อน
อืมอืมอืม อืม อืม
เลยไม่ค่อยมีใครควบคุมอะไรเราได้คือต้องบอกเลยว่าเราเป็นคนที่ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้
เออ
ติดเพื่อนนี่ยอมรับครับ
นี่ นี่คือความรู้สึกเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการรู้สึกที่จะปรับตัวใหม่ตรงนี้เพราะความล้มเหลวความเละเทะของเรา
ครับ ครับ
เรากลับมาสู้ใหม่
ครับ
ท่านผู้ชมถ้าท่าน ดูรายการนี้อยู่ท่านนึกภาพของอ๋อมเองก็นึกว่าเอ้ยเรา กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ขับรถไปเรียนดิขับรถไปขับรถมาก็แล้วไปไม่เห็นมีปัญหาอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
เมื่อกลับมาอยู่บ้านเวลาจะไปเรียนนั่งรถอะไรไป
3ต่อครับ
สามต่อ
นั่งรถเมล์ก่อนนะครับรถเมล์เสร็จแล้วก็ไปลงรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
นั่งรถไฟฟ้าไปอนุสาวรีย์
ครับ
แล้วก็นั่งรถตู้วินนะครับจากอนุสาวรีย์ไปมากรุงเทพที่รังสิตครับคือเดินทางอย่างนี้ตลอดเวลา2
ครับ อย่างนี้ตลอด
ปี
นี่
ครับ
เห็นหรือยังฮะว่าการที่ต้องต่อสู้กับตัวเองและการที่ทำให้ตัวเองต้องยากลำบากบ้าง มันกลับมีความสุขกว่าการที่ให้ตัวเองสบายๆ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วชีวิตแย่
ครับใช่
พอคุณมาพบว่าคุณทำอย่างนี้การมาเรียนมันดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับเห็นได้ชัดเลยอย่างเอาง่ายๆยกตัวอย่างอย่างการไปเรียนสาย
ครับ อืมอืม
ผมอยู่หอหน้ามหาวิทยาลัยเนี่ยผมไปเรียนสายแต่ผมอยู่บ้านซึ่งไกลมากผมเข้าเรียนทัน
อืม อืม
<laughs> ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากครับ
อืมตอนนี้พอเราที่คนเราเคยล้มนึกออกไหมเราเคยล้มอย่างนั้นไปทีแล้วตอนที่ไปเรียนหนังสืออะไรเนี่ยพ่อแม่คุมเข้มไหม
ครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคือเขาปล่อย
เขาไว้ใจ
ใช่เขาปล่อยเราครับ
แล้วเวลาความไว้ใจที่เขาให้เราตรงนี้ยิ่งทำให้เรา
ยิ่งทำให้เราคิดมากเข้าไปอีก
ต้องสู้
ครับ
ในที่สุดเรียนจนจบไหมครับ
จบครับ
เรียนจนจบปริญญาตรีคณะ
นิเทศศาสตร์ครับ
นิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพ
ครับ
วันคุณจบคุณภูมิใจไหม
โหผมต้องบอกว่าดีใจมากๆคือผมว่า มันยากนะครับกับการที่ เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะแบบ ทำอะไรจริงจังมาก่อนเลยครับแล้วแบบว่าต้องมา
อืมอืมอืม
คือแล้วมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเราโดน retire มาแล้วด้วยผมว่าบางทีไอเหตุการณ์ที่เราโดน
อืม
retire เนี่ยมันเป็นแรงผลักดัน
อืม
มีส่วนทำให้เราสู้จนเราเรียนจบขึ้นมาได้สำหรับบางคนการเรียนให้จบเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องยากมากแต่สำหรับผมผมว่า
เออเออ
มันต้องตั้งใจจริงๆครับ
อืม แต่ในที่สุดเราก็จบมาคุณพ่อคุณแม่ดีใจมากไหมครับ
ครับ ดีใจครับ
ครับผมนั่นคือชีวิตการมาเรียนของคุณแต่มันทำให้มองเห็นอย่างนะว่าคนเราเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อมใช่ไหม
ไม่มีอะไร
มันไม่ได้ขึ้นกับอย่างอื่นอยู่ที่เราใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เข้ามาถึงชีวิตการงานบ้างนั่นคือการมาเรียนนะคุณเข้ามาวงการนี้มาเกี่ยวข้องกับวงการนี้ได้ตั้งแต่ตอนไหนอะครับ
ครับ คือ เริ่มจากตอนแรกก็คือเป็นแบบ cast โฆษณาตามโมเดลลิ่งทั่วไป
ฮะ
ตอนช่วงสมัยปี3ปี4ครับ
คุณไปเดินแถวไหน
เริ่มเลย ผมจำไม่ได้น่าจะแบบพวกเดินตามห้างธรรมดาห้างใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับก็มีคนมาชักชวนให้ลองไปถ่ายรูปไว้ไหมลองไป
อ่าอ่าอ่า อ่า
casting โฆษณาไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าไป
ยังครับตอนแรกผมไม่เอาเลย
อ๋ออ๋อ เหรอไม่เอาเลยเพราะ
ไม่เอาผมเป็นคนขี้อายด้วยครับ
อายอาย
ใช่
เอออายนี่คุณจะมีแฟนได้เหรอครับ
<laughs>
คุณอายสักขนาดนี้ผมไม่เข้าใจแล้วนะครับชีวิตนี้คุณจะมีแฟนได้เหรอครับ
ก็น่าจะได้นะ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ไม่เอาอาย
ยังไม่เอาครับยังไม่เอาทีนี้เขาก็โทรมาตื้อเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอืม
จนวันหนึ่งก็อ่ะลองไปดูเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบหาอะไรใหม่ๆหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตอยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับอยากรู้ว่าเขาทำงานกันยังไง
อืม
และอีกอย่างเราจบโฆษณามาด้วยแล้วก็ไป
อืม
casting โฆษณาก็ได้รู้วิธีการทำงาน
อืม
ก็ไป cast ตอนแรกก็ยังไม่ได้นะครับพอไม่ได้เสร็จ cast นานเข้านานเข้าก็เริ่มได้บ้างพอได้ตัวหนึ่งปุ๊บมันก็จะมีตามมาเรื่อยๆ
อืมอืม
ครับ
งานโฆษณามันจะเป็นอย่างเงี้ยพอได้ตัวหนึ่งเขาเห็นว่าไอ้คนที่ทำงานเป็นทำงานได้เขาจะแนะนำกันไปเรื่อยๆก็ได้มาเรื่อยๆ
ใช่ ครับ ครับ
ได้เงินก้อนแรกในชีวิตที่หาได้มาเองรู้สึกยังไง
ก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้มา
เอาไปใช้อะไร
ให้แม่ครับ
อืม
ให้แม่
โทรให้แม่2 บาทเอามาคุย ที่หาได้มาเองรู้สึกยังไง
ก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้มา
เอาไปใช้อะไร
ให้แม่ครับ
อืม
ให้แม่
โทรให้แม่2 บาทเอามาคุย
ให้ก่อนแล้วให้ขอครับ
ให้หมดเลยให้หมดเลยแล้วใครขอแม่ก็ต้องดีใจเนาะ
<laughs> ให้หมดเลยครับให้หมดเลย ครับ
และเสร็จเรียบร้อยก็คืองานโฆษณา
ครับ
เคยคิดไหมครับเคยฝันไหมว่าพอเราทำโฆษณาเสร็จแล้วมันเหมือนแอบเล็กๆในหัวหรือในใจบ้างบอกเฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะต้องเข้าวงการบันเทิงเราก็จะต้องมาเล่นละครเราต้องอะไร
ไม่นะครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับคือผมอยากแค่ว่าลองดูว่ามันจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง
อืมอืม
นะครับคือลองดูวิธีการทำงานของเขานะครับ
ครับ มีคนมาชักชวนเล่นละครตอนไหน
ก็ หลังจาก cast โฆษณาที่แบบว่าได้โฆษณามาต่อเนื่องนะครับประมาณสัก
อืม
ปี2 ปีหลังครับประมาณตอนปี 4จะจบพอดี
อืม
มีพี่นิดอรพันธ์จากโพลิพลัสนะครับเห็นโฆษณาตัวหนึ่งคือโฆษณาเพดิกรี
ครับ ครับ อืม
ซึ่ง ออกประมาณสัก วิหรือ2 วิแบบแวบเดียวเท่านั้นนะครับ
เหรอ
ใช่
สงสัยพี่นิดแกใช้พอสเหรอครับติ๊ก
<laughs> ครับ
แล้วไงครับเขาเรียกไป
ก็ เรียกมา casting ละคร
อืม
ครับ
แล้วเป็นไงตอนแรก casting
โอ้ตื่นเต้นมากครับผมจำได้เลยคือแบบว่าไปถึงปุ๊บโยนบทมาให้บทหนึ่งปุ๊บอ่านเสร็จอ่านแล้วมาเล่นคือพอเล่นก็จำไม่ได้เมื่อกี้ต้องพูดว่าอะไรแล้วต้องหันทางไหนอะไรยังไงคือแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วทำอะไรไม่เป็น
เออ อืม สมองมันกลวงไปเลยตอนนั้น
โหเยอะมากครับตื่นเต้นด้วยอะไรด้วยแบบ งงไปหมดเลยครับ
งงไปหมดทำไม่ได้
ทำไม่ได้ครับทำไม่ได้
ทำไม่ได้ กลับบ้าน
กลับบ้าน
ถามจริงวันนั้นนะเอาเฉพาะวันนั้นวันเดียวนึกกลับไปนิดนึงเขาอุตส่าห์นิดอรพันธ์นะอุตส่าห์เรียกไปแคสละครแล้วก็เล่นไม่เอาอ่าวเลยเล่นไม่เอาไหนกลับบ้านนอนคิดอะไรวันนั้น
ครับ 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 ก็ จริงๆผมไม่ได้คิดว่าผมจะต้องทำได้ดีอยู่แล้วครับคือว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์เราไม่เคยเล่นมาก่อนคือมันก็ต้องออกมาเป็นแนวนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ เออดีนะ
คือผมไม่ได้รู้สึกว่าเรา
เฮ้ยดีจริงๆผมว่าคือคนมารู้ตัว
รู้ครับ
ไม่ใช่แบบว่าเราฝันว่าเราจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือคล้ายๆเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับ เฮ้ยเรามันห่วยอ่ะเราก็ต้องอย่างนี้
ก็ต้องยอมรับครับ
เออ แต่กลับไปบ้านไปยอมรับ
กลับไปก็ยอมรับครับ
แล้วฝันไหมว่าเขาจะเรียกอีกอ่ะ
ผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกันครับ
เออเออไม่คิดอะไรเลยอ่ะ
ไม่คิดเหมือนกันครับ
เออก็ดีอีกเหมือนกันแล้วเขาเรียกอีกไหม
เรียกอีกครับ
เรียกอีกไปไหม
ไปครับ
แล้วยังไง
ทีนี้ก็ ให้บทมาอีกบทหนึ่งต้องบอกว่าไอ้บทแรกที่เรากลับมาที่เล่นไม่ได้เนี่ยคือบทที่เขามีการถ่ายไปแล้วบทเก่ามาเล่นใหม่คราวนี้บทที่สองที่ไป cast เนี่ยคือบทใหม่ที่ยังไม่มีใครเล่นเลยเป็นบทละครเรื่องใหม่ซึ่งคาดว่าจะวางตัวเราให้เป็นตัวละครตัวนี้นะครับ พอ cast ไปก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อาจจะดีขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าเราเคยผ่านมาแล้วอาจจะไม่ตื่นเต้นมากนะครับ
แต่ก็ยังโหลยถ้วยอยู่ดี
ก็ยังไม่ดีมาก
ยังไม่ดี
ครับ เสร็จปุ๊บก็ กลับบ้านไปเหมือนเดิม สักพัก มีคนโทรมาบอกว่าได้รับบทนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ผมก็ยังงงเหมือนกันครับคือ
อะไรของนายเนี่ย แต่ว่าเขาคงเห็นอะไรบางอย่างเขาคงเห็นว่า
แต่คือต้องเอาไป ครับ
ดารามันก็เป็นอย่างนี้ แล้วมันจะต้องมีการพัฒนาการ
ครับ
แทนที่เขาจะได้ให้เล่นเป็นตัวเอกก็เลยกลายเป็นเล่นรับเชิญนะฮะท่านผู้ชมในละครท่านจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเขาเขียนไว้ตรงข้างล่างเสมอว่าคนนี้รับเชิญท่านดูไว้ได้เลยตัวนั้นอ่ะคือตัวที่เขาจะสร้างว่าต่อไปเขาจะสร้างเป็นตัวอะไรสักตัวแต่แรกๆเขาจะปรากฏตัวในฐานะดารารับเชิญ
ครับ
เล่นกี่ตอนครับ
สองฉากครับอย่าเรี
สองฉากครับ
ยกว่าเป็นตอนครับ
เรียกเป็นฉากเลยนะฮะสองฉากในละครเรื่อง
เป็นฉากครับ รักซ่อนแค้น
อุ้ยตายนี่จำได้นะฮะแฟนๆตะโกนเลยนะฮะรักซ่อนแค้นเล่นสองฉากเอง
รักซ่อนแค้น ครับ
เล่นละครแล้วมันเป็นไงครับอ๋อมันรู้สึกไงเพราะไอ้สองฉากที่ไปเล่นนะ
โอ้โห เหมือนโลกใหม่เลยครับคือเราก็แบบว่าไม่รู้มาก่อนอะไรเป็นยังไงคือ
อืม
ต้องทำอย่างนี้นะต้องงี้มาแล้วแบบว่ากล้องเกลิ้งก็เต็มไปหมดไฟเฟยคนก็เยอะอะไรก็เต็มไปหมดครับผมก็ยังงงๆ
อืม อืม อืม
เออไปครับ
อืมไป
เออไป
ไปอย่างนั้นนะแต่มันก็ผ่านไป
ครับ ผ่านไป
แต่แทนที่มันจะผ่านไปเลยมันไม่ใช่ครับท่านผู้ชมคนมันจะใช่มันต้องใช่เขาก็ได้รับการท้าบทามให้เล่นละครอีกและจนมากระทั่งตอนนี้ที่เล่นละครอยู่กับเราที่ท่านดูอยู่ตรงนี้ก็คือรักออกอากาศ
ครับ
มาเล่นกับคุณเชอรี่
เชอรี่
เล่นกับคุณเชอรี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหต้องบอกว่า ดีใจก่อนเลยนะครับที่ได้เล่นกับคุณเชอรี่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตื่นเต้น
อืม
เพราะว่าเรียกได้ว่าก็เป็นนักแสดงรุ่นพี่คนหนึ่งที่มากฝีมือนะครับแล้ว
อืม
ก็ ช่วยอะไรเราได้เยอะด
อื้ม
วยความที่ว่าเรายังใหม่อยู่ด้วย
คุณว่าไหมว่าเชอรี่เขาเป็นคนมี เหมือนเขาเรียกมีความเมตตา
ครับ
ใช่ไหม
ครับครับ
เขาจะเป็นคนเหมือนมีน้ำจิตน้ำใจอ่ะเขาจะยิ้มนิดๆแล้วดวงตาเขาจะบอกว่าไม่เป็นไร
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะคุณทับเขาหลายทีเลยนี่
ครับ
เดี๋ยวล้มทับเดี๋ยวล้มทับตลอดเลยนี่
เขาทับผมก็มีครับ
อ๋อเขาทับคุณก็มีเหรออ๋อเหรอฮะ
มีครับ
คือไอ้เขาทับคุณเนี่ยผมไม่รู้สึกอะไรเลยฮะเพราะว่าเขาตัวเบานิดเดียวฮะ
ครับ ครับ
ไอ้คุณทับเขาเนี่ยผมว่าเชอรี่จะตายเอานะฮะ เคยถามเขาบ้างไหมว่าพี่เชอรี่ครับพี่จะตายไหม
ไม่คือเราก็ไม่ได้ทับไปทั้งน้ำหนักทั้งตัวครับเราก็ต้องมีการ save เอาเข่ารองไว้บ้างเอามือดันไว้บ้างครับ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเราเล่นเวทเวลามือดันดันที่ข้างนอกสิครับอย่าไปดันที่เอวเขาสิครับ เอวเขาจะเคล็ดนะครับคุณเอามือไปตึกอย่างนี้เขาก็ตายเลยนะครับเจอรี่สวยไหมครับ
สวยครับ
น่ารักมาก
ครับ
เล่นละครเรื่องนี้มีความสุขไหม
มีความสุขครับ
ถ้าเทียบย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะฮะถ้าย้อนกลับไปนิดหนึ่งก่อนที่จะมาเรื่องนี้มันเป็นสะใภ้ไกลปืนเที่ยง
ถูกต้องครับ
นั่นเล่นกับใคร
กับพี่แอนกับพี่ชาคริต
นะ ดีไหม
อันนั้นก็ดีครับ
นั่นได้อีกแบบหนึ่งนะ
อีกแบบหนึ่งครับ
แอนทองผสมเป็นไงในสายตาคุณ
โอ้โหเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากคนหนึ่งครับใช่
และการแสดงอ่ะ
ยิ่งหนักเลยครับการแสดงนี่คือแบบว่าอยู่ในขั้นแบบว่า เหมือนกับว่าขั้นสุดยอดแล้วก็ว่าได้ครับ
โอ้โหคุณพูดถึงเจ้าแม่ของเจ้าแม่เลยนะ ในวงการนี้นะฮะ
ครับผม
ผมว่าแอนทองผสมเนี่ยชาคริตล่ะชาคริตดูเป็นคนนิ่งๆเฉยๆนะแต่ดวงตาและคำพูด
ครับ เรื่องการแสดงก็สุดยอดเหมือนกันครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มนต์รักข้าวต้มมัดอ่ะ
มนต์รักข้าวต้มมัดนี่เล่นกับแพทกับฟิล์มครับ
เป็นไง
อันนี้ก็ดีครับเป็นละครตลกที่ตลกมากๆเรื่องหนึ่งซึ่งฝึกสมาธิให้เราเพราะว่าเราจะหลุดขำตลอด ครับ
แต่ มันถูกพัฒนามาเรื่อยๆ
ครับ
เรื่อยๆจนมาเรื่องนี้ตอนนี้ถ้าคุณมองการแสดงตัวคุณเองคุณมองเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
ผมว่ายังต้องพัฒนาขึ้นไปอีกเยอะครับ
ทำไมอ่ะ
ถือว่า คือ ด้วยระยะเวลาที่เรา เพิ่งเริ่มเข้ามาแล้วก็ด้วยประสบการณ์ผมว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนการเรียนรู้การเก็บเกี่ยวอยู่ครับ
แต่ขณะที่คุณกำลังพัฒนาและกำลังเก็บเกี่ยวนี่คุณรู้ใช่ไหมถามจริงๆว่าคุณดังมาก
ครับ
ถามจริงๆก่อนอยากรู้ว่าคุณรู้ไหมว่า คุณดังมากอ่ะคุณมีแฟนคลับที่นี่ขนาดนี้เมืองจีนก็มี
ครับ
คุณมีแฟนคลับที่เมืองจีนทำไมคุณไปมีแฟนคลับที่เมืองจีนได้คุณจ้างเขาไปเท่าไหร่เหรอครับ
ก็
ผมงงมากเลยครับ
ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อจ่ายไปอ๋อ
เอาไม่ใช่คือก็
ยังไงครับ
จริงๆเขา ดูละครที่ไทยครับผมเริ่มจากดูละครที่ไทยดูผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่าดูยังไงก็แล้วแต่คือ เราดูผลงานเราครับ
แล้วเรามาเป็นแฟนเราเป็นแฟนคลับตอนนี้เขาดูอยู่รายการผมเนี่ยเขาก็ดูกันนะครับคุณจะพูดกับเขาไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ครับ
ที่จีนเหรอ อ๋อสอน
เนี่ยคือแฟนคลับที่จีนเนี่ยครับ OMCC ไง
ครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับที่จีนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานครับจะบอกว่า ดีใจมากๆจริงคือมันเป็นอะไรที่เกินคาดผมจะบอกว่าคือแฟนคลับที่มีที่ไทยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมายมากๆแล้วครับแล้วยิ่งมีที่จีนอีกก็คือแบบ ดีใจมากจริงๆครับ
ครับผม สุดท้ายนี้เขาอยากจะบอกกับแฟนคลับที่เมืองจีนว่า
ครับ
ว่าไอนีนะ รู้แปลเป็นเปล่า
ครับ
แปลเป็นเปล่าว่าไอนีเนี่ย
我爱你
โอ้โหเนี่ยเขาพูดได้ชัดเลยนะวอไอนีนะพูดได้ชัดเลยโอเคครับ
我爱你ครับ
หวังอะไรต่อไป
ผมอยากจะ ทำงานละคร ให้ได้ยาวที่สุดถ้าเกิดตราบใดที่ยังมีคนจ้างหรือว่ายังมีคนอยากดูผลงานของเราครับผมก็จะทำไปเรื่อยๆครับ
คุณมีแฟนหรือยัง
ยังครับ
ทำไม
มัน
อ๋อเรื่องมาก
เรื่องมาก
แฟนคลับคุณพูดเองนะครับแฟนคลับคุณตะโกนออกมาว่าเรื่องมาก
เลือกมากครับ
อ๋อเลือกมากเลือกมาก
เลือก มากเลือกมาก
จริงป่ะเลือกมากจริงเหรอ
จริงครับ
ผู้หญิงของคุณต้องเป็นแบบไหนผมยาวผมสั้น
ผมไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นผมยาวหรือผมสั้นนะครับ
เป็นเดี๋ยวก่อนอันนี้กำหนดหรือเปล่าต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ต้องเป็น ผู้หญิงครับ
กำหนดแน่นอนหรือเปล่าหรือกำหนดมีการก็ได้ก็ได้
ครับแน่นอนครับ ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงโอเค
ครับ
แบบไหน
คือผมดูที่นิสัยนะครับว่าคือเขาต้องเข้าใจในตัวเราเข้าใจความเป็นเรา
อืม อืม อืม
ผมว่าความเข้าใจนี่มันก็ครอบคลุมถึงทุกอย่างแล้วครับ
แล้วคุณจะไม่จีบใครจริงๆเลยเหรอ
คือ ผมก็ไม่ได้
เฮ้ย อ๋อมน่ะ อ๋อมมาบ้าน่ะตัวเอง
คือช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่าผมก็ทำงานเยอะครับ
เหรอ แล้วเธอคิดถึงช่วงไหนตอนกลางคืนเหรอคิดถึงช่วงตอนดึกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะยังไม่ตอนนี้ก็ทำงานในเรื่องงานอย่างเดียวเลยคิดถึงแต่เรื่องงานอย่างเดียวครับ
ดูไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเข้ามาใช่ก็ใช่
ใช่ครับ
ไม่ได้ expect ว่าต้องใช่คนนั้นต้องใช่คนนี้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้
ครับ
แสดงว่าเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตพอสมควรเป็นคนที่เชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันมาใช่ก็ใช่
มันก็มีส่วนนะครับแต่คืออย่างที่บอกคือถ้ามันจะมีมันก็มีเองคือเราก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าเอ้ยไม่อยากมีแฟนไม่ต้องมีแฟนไม่ได้อยากไปจีบใครอะไรมันก็ไม่ใช่ครับผมว่าวันหนึ่งคือถ้าเราเจอแล้วมันใช่มันจูนกันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องมันก็ใช่เองครับ
ครับผมนั่นคือความรู้สึกจริงๆของคุณตอนนี้แฟนๆไม่ใช่มีแต่ที่เมืองจีนเมืองไทยก็มีนะครับ
ครับ
ก็คำถามสุดท้ายแล้วคุณมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆของคุณที่เมืองไทยบ้างเชิญครับ
ต้องขอบคุณจริงๆครับคือ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วนะครับคือทุกๆคนที่เจอกันเนี่ย ก็คอยให้กำลังใจคอยซื้อขนมมาให้ซื้อเอาของนู่นนี่นั่นมาให้ต้องบอกว่า ไม่คิดเลยว่าผู้ชายคนนี้จะมีวันนี้ได้แล้วก็จะมีคนชอบขนาดนี้ขอบคุณจริงๆครับ
มันน่าภูมิใจนะฮะ คนเราเนี่ย เริ่มต้นใหม่ได้ตอนไหนครับ
ตลอดเวลาครับ ตลอดเวลาจริงๆไม่ว่าคุณจะผิดพลาดมากแค่ไหนผมว่า ทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้
ตลอดเวลา
ครับ
อ๋อม อรรคพันธ์ครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบให้กับคุณอ๋อม อรรคพันธ์ นะมาตร์นะครับ จากละครเรื่องล่าสุดของเขาที่เราได้ชมกันไปนะครับคือรักออกอากาศนะยิ่งดูก็ยิ่งน่ารักนะฮะในละครก็เห็นอยู่แล้วนะว่าคนเราเปลี่ยนได้
ครับ
เพราะในละครนี้จริงๆแล้วโดยพื้นฐานเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นคนที่มองแทบจะไม่เห็นหัวคนอื่น
ครับ
นะครับแต่สามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับ
และในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นด้วยในชีวิตจริงก็เคยเป็นคนซึ่ง ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมีวันนี้ได้แต่ท่านผู้ชมฮะเขาบอกแล้วคนเราเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ที่อยากจะเปลี่ยนนะครับและที่สำคัญที่สุดคือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็จะอยู่ที่นั่น
ครับ
ขอให้ความสำเร็จมาเยือนคุณตลอดไปขอให้แฟนคลับคุณมากขึ้นมากขึ้นมีเป็นล้านๆเลย
ครับ
นะครับขอให้สิ่งต่างๆเหล่านี้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมกับผู้ชายคนนี้อ๋อม อรรคพันธ์ครับ